สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูเรื่องการผสม ดินสีเพื่อไปตกแต่งงานตู้สีลามิเนตนะครับ ว่าจะมียังไงบ้าง ก็คือมันจะเป็นตู้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นขอบ ซึ่งเราต้องแต่งสีก่อนแต่งสีเราก็ต้องมีดินโป๊ มาโป๊กันนะครับ เพื่อกลบรอย นี่นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือฝุ่นแดง ฝุ่นดำ ฝุ่นเหลือง แล้วก็อย่าลืมฝุ่นจีนนะครับ เขาเรียกว่าฝุ่นจีนหาซื้อได้ร้านสีต่างๆ แล้วก็ สีโป๊บอสนี่นะครับ แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็เหล็กโป๊นะครับ อย่าลืมเหล็กโป๊ แล้วแต่ช่างถนัดนะครับ จะเอาเหล็กโป๊ขนาดไหนก็แล้วแต่ แล้วก็อย่าลืมลามิเนตตัวอย่างนะครับ เพราะเราต้องเอาลามิเนตตัวอย่างที่เราจะเทียบนั่นมาวางตรงหน้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอา ฝุ่นเหลืองใส่ก่อนนะครับ ในการใส่ฝุ่นเหลือง คือเราดูลามิเนตตัวอย่างว่าลามิเนตออกโทนไหนครับ ถ้าออกโทน เหลืองเราก็ต้องใส่สีเหลืองเป็นหลักนะครับ ใส่สีเหลืองเยอะหน่อย ใส่สีเหลืองประมาณ 70% สีดำ ก็ประมาณ สัก 30% นะครับ เพราะว่าลามิเนตตัวนี้มันเป็นสีธรรมชาติออกโทนเขียวเหลือง หรือถ้ามองไกลๆออกแบบครีมๆนะครับ จากนั้นเราก็ค้นให้ทั่ว ให้มันเข้ากัน แล้วก็ทำ ตรงกลาง ให้มันเป็นรูมนะครับ เพื่อ เอาน้ำใส่ น้ำเปล่านะครับ ตักน้ำใส่ เสร็จแล้วก็ ค้น นะครับค้นให้ทั่ว ค่อยๆนะครับ ไม่งั้นน้ำมันจะไหล อย่าปล่อยให้มัน มี แนวแตกนะครับ ตรง แนวขั้นอย่าปล่อยให้มันแตกนะครับนะถ้ามันแตกแล้วก็มันจะไหลออกข้างนอก แล้วทีนี้มันก็จะยุ่งนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะไปเราก็ใส่ฝุ่นจีนเข้าไปอีกนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะไป มันจะเร็วนะครับ ถ้ามันเร็วที่นี่มัน ทำให้ ไหล ตาม แถบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ฝุ่นจีนเข้าไปอีกหน่อย เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ การผสมดินโป๊นะครับ เราต้องดูปริมาณว่างานเรามีปริมาณ เยอะแค่ไหน เราต้องค่อยๆผสมนะครับ ถ้าเราผสม เยอะไปเลย เดี๋ยวมัน ทำให้ เสียเปล่านะครับ เราต้องค่อยๆผสม ผสมสีแล้วก็ค่อยๆหยดนะครับเราใส่ตาม ใส่ทีเดียว เยอะๆ ใส่ถ้ามันไม่เหมือน แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก ดูนะครับว่าตรงไหนมันขาดฝุ่นเหลืองหรือฝุ่นแดง ที่เราผสมไปมัน ออกแนวไหนโทนไหนนะครับ ค่อยๆผสมไปนะครับ แล้วเรามาเทียบดูนะครับ เสร็จแล้วเรามาเทียบดูลามิเนตว่ามันได้ไหม ในการผสมดินโป๊เพื่อเก็บขอบนะครับ บางคนก็ใช้ดินสอพองนะครับ แล้วก็วานิชเงาผสม บางคนหรือผมเองบางครั้งเราก็ใช้ฝุ่นจีนแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายเราใช้กาวนะครับ ถ้ามันโอเคเราก็ใส่กาวเข้าไปเลย แต่นี่ผมจะใช้ปอสนี่แทนกาวนะครับ เพื่อให้มันยืดหยุ่น เพื่อให้มันยืดหยุ่นนะครับ เพื่อให้มันยืดหยุ่น เนี่ยบอสนี่ครับเราใส่ไปประมาณสัก 20% นะครับ เราอย่าใส่เยอะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะมันจะแข็งไปนะครับ ตอนนี้เราผสมก่อนใส่บอสนี่นะครับ เราต้องผสมให้มันเข้มไปหน่อย เพราะว่าเราจะใส่บอสนี่ซึ่งมันเป็นสีขาว ถ้าเรา จัดหลังจากเราใส่บอสนี่ ผสมเข้าไปแล้วจะทำให้มันอ่อนลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ผสมเข้มไว้ก่อน ให้เข้มกว่าตัวอย่าง ลามิเนตนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาค้นให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน อย่าลืมนะครับ ถ้าเราจะทำสี ผสมปอสนี่นะครับ เราต้อง เอาฝุ่นผสมไปในฝุ่นจีนไปก่อน ถ้าเราเอาฝุ่นเทเข้าไปในปอสนี่เลย มันจะทำให้ฝุ่นไม่แตกนะครับ เวลาเรามา ลุดหรือเรามา ยาร่องยาแนวนะ มันจะทำให้มีเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราลองไป เราไปทดลองดูนะครับ
อ่ะทดลองดูดิ
ไปทดลองดูตัวจริง
ทดลองหาว่ามันเป็นยังไง ที่ในเช่น
ที่ตู้ตัวจริงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าร่องมันไม่ใหญ่ เราก็ใช้ดินฝุ่นจีนเนี่ยครับลูดร่องไป แต่ถ้าร่องมันใหญ่ไป หรือช่างบางคนก็จะ ใช้ แดบหลอดนะครับใช้แดบหลอดผสมมาลูดเอามันจะง่ายกว่านะครับ แต่อันนี้ก็ยังไม่ ได้คิดว่าจะลูดร่อง จะใช้อะไรลูดร่องนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือเพื่อ ยาแนวยาขอบนะเพื่อยาขอบนะครับ
อย่างนี้นี่
นี่เราเทียบดูว่ามันจะเหมือน
นี่มันเป็นดินนี่มัน
ตัวตู้ไหมครับ
ดินร่อง
ที่เรามาลูดร่องครับเราทำ ตัวอย่างครับ
ฮะ
แล้วก็ลองยาดูนะครับ ลองยาขอบดู
เอาฮัตเซอร์เรียกมาดังน้ำ เรียกทางซื้อมาดังน้ำ
เสร็จแล้วก็เช็ดนะครับ เหมือนแล้วครับได้แล้วครับ เป็นเสร็จสิ้นครับ อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ